นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมกาโมภวังโหติ ธัมมเทสีปราภโว ธัมโมสกจังโสตโพเต อนุสนธิพระสัทธรรมเทศนา วาระโอกาสต่อไปนี้ ญาติโยมท่านสาธุชน คนผู้มีบุญทุกท่าน ก็จะได้ฟังธรรม เพื่อจะน้อมนำไปเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ถ้าเราไม่มีธรรมะเป็นเครื่องสกิดจิตใจของเราแล้ว ก็เหมือนคนตาบอดเดินทาง ไม่รู้จะถึงจุดหมายปลายทางตรงไหนก็ไม่รู้ อาจจะตกหลุมตกบ่อไปก็ได้ พระนำธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยจึงเป็นชี้ทางออกบอกทางให้ ไขทางประตูให้กับชีวิตของเรา ดูที่ไปรู้ที่มา คนเราเมื่อรู้ที่ไปที่มามันก็สบาย ถ้าไม่รู้จะไปทางไหนที่นี่เกิดมาก็มัวกันอยู่นี่นะ ไม่รู้ต้นไม้แต่ต้นไม้ปลายเหตุอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาเพื่อมาชี้ทางออกบอกทางให้ ไขประตูทางให้กับพวกเรา ให้มีแสงสว่าง ให้เดินตามทางที่ถูกต้อง เพราะนั้นพวกเราทุกท่านจึงต้องลืมหูลืมตา ขึ้นมาดูธรรมคำสอนพุทธเจ้าธัมโมปฏิโปวิยะตัสสะสัทธุโน พระธรรมเป็นแสงสว่าง ส่องทางให้กับพวกเรา ถ้าเราไม่มีแสงสว่างกันดังที่กล่าวแล้วว่า เมื่อรู้จะไปที่ไหนดีแน่ เนี่ยเราจึงได้มาศึกษาธรรมคำสอนพุทธเจ้าเอามาสอนใจเรา เราต้องสอนบ่อยๆโยม เพราะกิเลสมันดื้อ ถ้าเราไม่สอนบ่อยๆเนี่ยมันก็ ไปตามเรื่องตามราวของมันนั่นแหละ เราต้องสอนตัวเองบ่อยๆ สอนตัวเองดีกว่าสอนคนอื่น ถ้าเราสอนคนอื่นไม่ได้สอนเขาแต่ไม่ได้สอนตัวเอง แต่ถ้าเราสอนตัวเองบ้างเนี่ยก็น่าจะดี ดีกว่าที่เราไม่ค่อยได้สอนตัวเอง เพราะนั้นเราจึงมีบุญวาสนาบารมีญาติโยมทั้งหลายที่เราได้เกิดมา ได้พบแสงสว่างคือดวงธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นบุญวาสนาบารมีของพวกเรา ถ้าเราไม่ได้ ฟังธรรมคำสอนพุทธเจ้าแล้ว ก็คงจะขาดทุนนะเกิดมาชาตินี้ขาดทุน ไม่ได้กำไรละ เพราะนั้นกำไรจะเกิดขึ้นก็ได้ก็เพราะเราต้องทำ จึงว่าปฏิบัติธรรมต้องทำถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ ถ้าเราทำแล้วก็จะได้ เพราะนั้นอย่าลืมคำว่าธรรม ธรรมนี่ท่านทั้งหลาย ท่านเรียกว่าฟังธรรมคือฟังแล้วต้องทำตามไปด้วย จะได้ช่วยสร้างสติสร้างปัญญาของเราขึ้นมา ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาสุดสุสังและพระทัง สุดสุสังและพระเตพลังฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา เกิดแล้วพินิจฟังแล้วพินิจพิจารณาตามไปด้วยว่าเอ๊ะ ที่พูดนี่ถูกต้องไหม อย่างเงี้ย ถ้าไม่ถูกแล้วก็ไม่เอา เพราะธรรมะคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ธรรมะคือสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าชีวิตของเราได้ทำดีที่สุดทำถูกต้องที่สุด เราก็ไม่มีปัญหาใดๆในชีวิตของพวกเรา ที่เรามีปัญหามันแก้ไม่หยุดไม่ยั้งอยู่ทุกวันนี้นี่นะ เพราะเรายังไม่รู้อะไรเป็นอะไร ความไม่รู้ตัวนี้คุณโยมนี่มันได้ปิดบังปัญญาของพวกเรา ทำให้เราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีแน่ชีวิตเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งโยมมันไปเต้นแรงเต้นกา อยู่กลางถนนหนทางนะ ตำรวจมาถามว่าคุณมาเต้น รำอยู่ทำไมในกลางถนนรถจะชนเอาแหละ ไม่รู้ แล้วคุณมาจากไหนไม่รู้ แล้วจะไปไหนเนี่ยก็ไม่รู้อีก ถ้าคนประเภทนี้ที่นี่สาร คุณโยมจะเรียกว่าคนประเภทไหน คงไม่ต่างกับพวกศรีธัญญานะแม่เนาะ พวกอยู่ศรีธัญญาโรงสมบัติ โรงพยาบาลสมเด็จเขานั่นน่ะ แล้วก็ต้องว่าเอ้ย ถามอะไรไม่รู้ไม่รู้กับพี่บ้าเนี่ยแล้วก็มักจะว่าอย่างนั้นนะ แต่ที่เราลองกลับมาถามตัวเองดูที่ว่าเรามาจากไหน เรามาอยู่โลกไปนี่เพื่ออะไร แล้วเราจะไปไหนกันทีนี้ เราตอบได้ไหม เราให้คำตอบตัวเองได้ไหมว่าเรามาจากไหน มาอยู่โลกไปนี้เพื่ออะไรแล้วจะไปที่ไหนอีก ถ้าเราตอบไม่ได้ เรากับชายเหมือนกับชายคนนั้นก็ไม่ต่างกันเลย ถ้าให้คำตอบตัวเองไม่ได้ไม่ต่างกันเลยฮะ เหมือนกันเลย ก็คนไม่รู้เนี่ยคุณโยมมันก็เหมือนกับคนบ้านะถ้าเราพูดกันภาษาง่ายๆไป ถามจะมาจากไหนก็ไม่รู้จะไปไหนก็ไม่รู้มาอยู่ที่นี่ทำไมก็ไม่รู้อีกเนี่ย แล้วก็บอกเอ๊ะคนอย่างนี้มันต้องคนพิบ้านะมั่งอย่างนี้ มันก็จะคงจะเป็นเช่นนั้นทีนี้ อันนี้เราก็เหมือนกันคุณโยมเมื่อเราไม่มีสติมันกับคนเหมือนคนบ้านั่นนะ ในชีวิตของเรามันจะหายบ้าก็เพราะเรามีสติมีปัญญาคำสอนพระพุทธเจ้า เราจึงพากันมาคุณโยมถึงวันพระ หลั่งไหลกันมาเนี่ย แต่ว่าพระจนฉันไม่ไหวไม่ไหว ญาติโยมมาทำบุญหลั่งไหลกันมาบุญบารมีพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ท่านได้ดึงดูดญาติโยมเข้ามาหาศาสนา บารมีของท่านทั้งหลายท่านทั้งนั้น หลวงปู่ท่านจึงเป็นผู้เสียสละมาโยม ท่านไม่เอาสักอย่างแล้วชีวิตของท่าน ท่านปล่อยวางหมดแล้วไม่ยึดทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว ทำจิตให้นิ่งก็ ท่านก็พ้นทุกข์ของท่านเท่านั้นแหละ ท่านนั้นไม่ได้เอาเรื่องแล้วท่านมุ่งไปสู่มรรคผลนิพพานของท่านอย่างเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรทั้งนั้น บารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่เราก็เลยมาพึ่งบุญบารมีหลวงปู่นี่ เพราะนั้นเสียสละจึงเป็นยอดของความดีโยม สามัคคีเป็นยอดของความสำเร็จ เหมือนคุณโยมมาวัดเนี่ยโยมก็ต้องเอาใจมาด้วยอย่ามาแต่กาย ถ้าไม่แต่กายมันชอบแอบไปบ้านเอ๊ะ ห่วงบ้าน ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงลูกห่วงเต้าห่วงอะไรสารพัดอย่างห่วงนะฮะ มันจะให้เรามีกายกับใจไม่ตรงกัน เราก็เลยได้บุญน้อยไปหน่อย เพราะมาไม่เต็มตัวนะ ได้เสียสละ น้อยไปหน่อย เสียสละจึงเป็นยอดของความดีสามัคคีเป็นยอดของความสำเร็จ ถ้ากายกับใจของเราไม่สามัคคีกันทำอะไรก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณโยม เรียกว่ามันครึ่งครึ่งกลางกลาง เพราะนั้นเราทำยังไงเราจะทำให้มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องทำให้หมดตัวเลย คำว่าทำให้หมดตัวนี่นะคุณโยม คือทำแล้วอย่าไปอะไรอาวรณ์ เหมือนเราเทน้ำออกจากกระป๋องอะ เทแล้วจะเป็นของใครของใครเป็นเรื่องของคนนั้น เหมือนเรามาทำบุญนี่ก็เหมือนกัน มันเป็นการเสียสละ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างออกจากใจเรา เราจะเปรียบเทียบว่าเหมือนเราเทน้ำออกจากกระป๋องอะมันจะไหลไปในเรื่องของน้ำไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว ถ้ายังไปอะไรอาวรณ์อยู่ที่นี่ นี่มันก็เลย ทำบุญไม่หมดตัวเขาว่าก็ได้ครึ่งหนึ่ง เราจะทำอะไรให้มันหมดตัวจริงๆเนี่ยถึงว่า ทำทั้งกายทำทั้งใจมาแล้วไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ทุกสิ่งอย่างมันก็ไม่มีอะไรจะให้เราห่วงแล้วคุณโยม ท่านทั้งหลายว่ามีสิ่งไหนบ้างจะเป็นของเรา ถึงเราห่วงยังไงมันก็ไปกับเราไม่ได้ มันเป็นสมบัติของโลกนะ ไม่ใช่สมบัติของใครเลย กายของเราก็เป็นสมบัติของโลก ไม่มีใครจะเอากายตัวนี้ไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสมบัติของโลกทั้งนั้น เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งอย่างเป็นสมบัติของโลกเราจะไปห่วงมันทำไมทีนี้ ไปแบบพระอริยเจ้าไปดีไหม ไปแบบไม่มีห่วง ไปหมดห่วงเลย ไม่มีห่วงอะไรผูกพันกันทั้งนั้น ไปให้สุดขุดให้ถึงเลย ไปให้สุดขุดให้ถึงถ้าไม่ถึงเราไม่หยุดนะ ต้องให้ถึงจุดหมายปลายทางของเราถ้าเราตั้งใจไว้ เราจะไปสวรรค์หรือว่าจะไปพรหมโลกหรือว่าจะไปพระนิพพานก็แล้วแต่ พวกเราจะเลือกเอาอะไรมันเลือกได้โยมคน เลือกได้ทั้งนั้น ชีวิตของคนเราเนี่ย ถึงว่าเราจะเอาอะไร ถ้าเราเอาอะไรมันก็ได้อะไร เราไม่เอาอะไรมันก็เรียกว่าปล่อยวางทุกสิ่ง ทำจิตให้นิ่งก็สบาย ไม่ยึดทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งทำจิตให้นิ่งแล้วก็สบาย ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากนัก เพราะเราเห็นชัดเห็นชัดเจนว่ามันไม่มีอะไรจะให้เราได้ ถึงเราจะเอามันก็ไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเรานี่นะ เราทนุถนอมมันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันหิวก็หาให้มันกินมันร้อนก็อาบน้ำให้มันมันหนาวก็หาของเย็นให้มันเนี่ย แล้วมันเคยฟังคำเราไหม บอกว่าฉันเธอไม่ต้องมาปรนนิบัติฉันหรอกไม่ต้องปรนเปรอฉันหรอก ถึงอย่างไงฉันก็มาอยู่กับเธอแล้ว ท่านจะต้องไปของฉันแล้ว เนี่ย มันก็สอนเราแล้วคุณโยม แล้วเราจะไปเอาอะไรกับมันแน่นอนพระพุทธเจ้าชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างในโลกนี้ เพราะนั้นเราจะไปจริงใจต่ออะไรนักหนาทีนี้ เมื่อเรารู้ชัดแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่จะจริงใจกับเขาได้ เราไม่อยากแก่ไม่ก็แก่ไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากตายมันก็ตาย ไม่อยากพัดพรากจาก สิ่งที่น่ารักใคร่น่าชอบใจมันก็ไป ถึงมาไม่มีอะไรจะเอาไปได้จึงสรุปลงว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของใคร อันนี้เนี่ยทำความเข้าใจให้ดีนะโยมนะ โยมจะได้สบายสบายนึกถึงเมื่อไหร่อย่าไปวุ่นวายมันมากเลยไม่ใช่ของเราหรอก เต้นแรงเต้นกาอยู่ทำไมล่ะ นักหนาเนี่ย ไม่ทุกข์มันลำบากไม่รักหนาเนี่ย พอทุกข์มันก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่ทุกข์เนี่ย เราจะเอาอะไรมันก็ไปได้สักอย่างนะ ทำไมเราไม่จับมาสอนตัวเองทีนี้ ถ้าสอนบ่อยๆมันจะเข้าใจคุณโยมว่าโอ้ เราจะไปแบบปล่อยวางเลยเหมือนกับว่าไม่ยึดทุกอย่าง ไม่ยึดทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งทำจิตให้นิ่งแล้วก็พ้นทุกข์ ปัญญา สติปัญญาเอามาไว้ใช้นะโยมนะ เอามาไว้ใช้ ไม่ใช่เอามาเพื่อทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อได้ไม่ใช่เอามาโอ้มาอวดกันนะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับเรา ถ้าเรามีสติมีปัญญาทีเนี้ยทุกสิ่งอย่างก็มีประโยชน์กับเรา นี่แหละเราจะว่าเอ๊ะ เราไปที่โน่นไปปฏิบัติธรรมไปที่นี่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรารู้ยังว่าเราปฏิบัติธรรมอยู่ตรงไหนเลย ถ้าเรารู้ว่าปฏิบัติธรรมอยู่ที่กายที่ใจของเรา แล้วก็พอที่รู้จุดหมายปลายทางแล้ว ไม่มีอะไรนะ มีแต่กายกับใจของเราเนี้ย เราปฏิบัติอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องหนีจากตรงนี้ พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติอยู่ที่กายที่ใจของพวกเรา ที่เราปฏิบัติได้ที่มันก็มีความสุขโยม มันไม่มีอะไรวุ่นวายสักอย่างเลย เนี่ยเมื่อเราปฏิบัติได้นะ ถึงว่าเราเกิดมาเนี่ยคุณโยมจึงมีบุญวาสนาบารมีแล้วมาพบธรรมคำสอนพุทธเจ้า มีจังไรมีอะไรก็รีบทำรีบทำมาเถอะ ตะวันจะสายตลาดจะวายสายบัวจะเน่านะ ให้รีบทำรีบทำถ้าเธอแล้วไม่รีบทำจิตของเธอจะเปลี่ยนแปลงมา เราจะทำอะไรรีบทำซะ อย่าไปชักช้าอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งอยากทำทำไปเลยคุณโยม ทำแล้วให้สบายใจความสบายใจเป็นกลางกลางโยม ถ้าคนสบายใจอยู่ที่ไหนก็สบายใจ เหมือนคนมีความสุขนะ นั่งก็มีความสุขยืนก็มีความสุขเดินก็มีความสุข ถ้าเราใช้ชีวิตเป็นนะ เพราะความสุขมันจะอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่การกระทำของพวกเรา ถ้าเราไม่ทำใครจะมาทำให้เรา นี่เราจึงว่าให้สอนตัวเองให้เตือนตัวเองบ่อยๆ ถ้าจะมัวแต่ไปเตือนคนอื่น ลืมเตือนตัวเอง มัวแต่ไปสอนคนอื่นมันลืมสอนตัวเอง เราก็เลยขาดทุนนะถ้ามัวแต่ไปสอนคนอื่น มัวแต่ไปเพ่งเล็งคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น แต่ไม่ได้เพ่งเล็งตัวเองเลยว่าเราถูกหรือผิดทุกวันนี้ เรามีชีวิตอยู่ประจำวันนี้ ทุกวันเวลาที่มันผ่านไปเราใช้ชีวิตของเราถูกต้องหรือยัง ดีที่สุดหรือยัง แต่ทำคำสอนพุทธเจ้าว่าดีที่สุดเนี่ยคือธรรมพุทธเจ้า ถูกต้องที่สุดคือธรรมะพุทธเจ้า อยู่ตรงนี้นะฮะมาอยู่ที่อื่นโยม ถ้าเราทำถูกต้องแล้วโอ้ยมันไม่มีความเดือดร้อนอะไรโยม เขาจะว่าไงเรื่องของเขา เห็นแล้วแล้วไปได้ยินแล้วแล้วไปไม่ต้องเอาเรื่องคนอื่นมา ปะปนเรื่องของเราละ เรื่องตัวเองก็ยังจะ เรียกว่าแก้ไม่ไหวอยู่แล้วจะไปเอาเรื่องคนอื่นมาทำไมล่ะ เรื่องของคนอื่นเป็นของเขาอย่าเอามาเป็นของเรา พูดง่ายๆว่าจะไปหากองขยะเข้าไว้มาในบ้านตัวเอง เราก็รู้อยู่ว่ากองขยะคือมันสกปรก เราเอามาไหว้บ้านของเราบ้านเคยสะอาดมันก็กลายเป็นบ้านสกปรกไป เมื่อเราชอบเอาของคนอื่นมาเป็นของเราเนี่ยของเรายังแก้ไม่หมดนะ ทำไมจะต้องเอาของคนอื่นมาปะปนเอามา เสริมขึ้นมาอีก หลวงพ่อว่าพอแล้วโยมพอแล้ว รู้จักพอเถอะ อย่าไปคิดเกินพอถ้าพอแล้วก็สบายสบาย นี่ขอฝากข้อคิดเตือนจิตสกิดใจคุณโยมไว้ วันนี้ก็สมควรแก่กาลและเวลาท้ายที่สุดนี้ขออำนาจบารมี คุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายหายจากทุกโศกโรคภัย นานาประการให้มีความสุขเกษมสำราญในร่มพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระเจ้า โดยทั่วทุกกันท่านทั้งหลายประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรมในปัจจุบันชาตินี้ด้วยกันทุกทุกท่านเทอญเจริญพร